งูตัวเบ้อเร่อเลย งูหยังกับบ่จักจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคน มายามกุ้งค่ะพี่น้องค่ะ ใส่เหยื่อตกกุ้งไว้แต่มื้อเช้าเนาะค่ะ นี่ตอนเย็น ตอนเย็นมายามเบิ่งเนาะค่ะว่าสิได้บ่เนาะ มายาม แล้วก็ใส่เหยื่อใหม่พร้อมเนาะค่ะ เดซี่ทำอะไร ไปดูกันนะคะว่าได้หรือเปล่า อันนี้ใส่เหยื่อทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อเช้านะคะ อืม ได้ปูเยอะเลยจ้า ได้ตะปูค่ะพี่น้องค่ะ มาตะปู นี่ โอ้ไม่ค่อยติดเลยเนาะ
มันเย็นบ่ครับ
ต้องใส่ยามมื้อแลง ยามแลงกับยามมื้อเช้าจั่งสิหมาน ใส่ใส่ทิ้งไว้แต่มื้อเช้า ใส่ทิ้งไว้ตอนมื้อเช้าเนาะค่ะ
เหยื่อเก่า
บ่ค่อยหมานยามเว็นน่ะ
เหยื่อเก่านำนะเหยื่อเก่า
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาดูอีกรอบนะคะ ใส่เหยื่อทิ้งไว้
อีปู
<laughs> ได้ตะปู
กุ้ง
ตกกุ้งแต่ได้ปูจ้า
กุ้ง
หมานตะปูเลย
กุ้งมีอยู่ว่าสิบกว่าตัว
ว่าเป็นหยังได้ปูก็กินปูนะคะ ได้ปูเราก็กินปู ได้อันใดเราก็กินอันนั้นล่ะจ้ะ เดี๋ยวมาใส่เหยื่อทิ้งไว้ใหม่นะคะ มื้อเช้าจังมายามใหม่ค่ะตอนนี้ ได้ไหมอันนี้
โอ้ปลาซิว ตายข้า ตัวน้อยมันหลอดพอดี
กระปูนี่หลายแท้ๆเนาะ ติดกระปูทุกอัน
เราคือหน่วยกำจัด ศัตรูข้าว มันมันไปกระเดือด
ว้าว โอ้ อันนี้เรียบปลาหลายเลยพี่น้องจ้าปลากระเดิด
ใส่
ปลากระเดิดหน่อย
โอ้ยมีเรียนดูแต่หมากระเดือด แน่แน่อย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ด กุ้ง
อืมอันนี้ได้หน่อย อันนี้ประมาณ
กุ้งเอ๊ะ
บะอืม
กุ้งไรเติบนี่
อ๋อ อันนี้ได้กุ้ง ปักปักปัก บ่ยอมออกกระปู กระปูบ่ยอมออกกล้ามเบ้อเลอเลย กี่ทอนนะโมเลยเห็นกระปู โอ้ได้กระปูเยอะเลย เดซี่ อันนี้ก็มักเล่นแต่น้ำ เอาเอาน้ำเขาดังบ่ ตามกระเทือนน้ำเขาดังแท้แล้วนี่ เหลืออีกอันสุดท้ายนะคะทุกคน นี่พี่น้อง งูตัวบักใหญ่จ้านั่น งูตัวบักใหญ่ติดบ่วง ติดกับดักปลาสงสัยสิเป็นได้กินปลาวะพี่น้องท้องไข่เองเล้งอยู่บ่นะ ท้องไข่เองเล้งอยู่ว่าสงสัยสิได้กินปลา งูตัวเบลอเลย งูหยังกับบ่จักจ้ะ อันนี้อันสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน
ประมาณสุดท้ายประมาณ
ว่าหมานเตะ
กุ้งน้อยเดียว
อืม เนี่ย เหยื่อหลุดออกบ่ มีความเดซี่ว้าย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย